คนที่กำลังชมวิดีโอชุดนี้นะครับ ตอนที่ท่านดูอยู่นี้ นั่นแปลว่า ผมอยู่อุดรแล้ว
สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ผมกำพล ภักนนท์ เอ่อสารสนเทศบรรณาธิการชั้นปีที่ห้าครับ เด็กโขงครับ
ค่ะ ฝึกงานที่ไหนคะ และทำไมถึงฝึกที่นั่น
ฝึกที่นิตยสารเวครับ เอ่อ ทำไมถึงเลือกที่เว เพราะว่า เอ่อ วิธีคิดของผม กับวิธีคิดของเวค่อนข้างสอดคล้องกัน ผมคิดเลยคิดว่า ถ้าเราทำอะไรที่คล้ายๆกัน อยู่แล้วเนี่ย เวลาไปทำงานมันน่าจะ ง่ายกว่า
อือฮึ
คือ อยากไปที่ไหนก็ศึกษาที่นั่นนะครับ
อย่างนั้นเด็กเด็กน้องรุ่นน้องที่จะไปหาหาที่ฝึกงานก็ควรจะศึกษารูปแบบงานของสำนักพิมพ์นั้นไว้ก่อนหรือว่านิตยสารนั้นไว้ก่อนใช่ไหมคะ
น้อง แน่นอนครับ ผมว่าสำคัญมาก เพราะว่า คือเวลาฝึกงานเนี่ย เราต้องคิดถึงว่า ไอ้นี่ผมคิดเองแล้วกันว่า มัน เวลา เวลาผมไปวันแรกเลย ผม ผมไม่ ผมไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเป็นเด็กฝึกงานนะ ผมชอบคิดว่าตัวเองเป็น พนักงานคนหนึ่งเลย รับเงินเดือน แต่จริงๆก็ไม่ได้
<laughs>
หมายถึงว่า ทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝึกงานก็จะได้ฝึกเต็มที่
ค่ะ
คือหมายถึงว่าพอเรารู้จัก พอเราเต็มสามารถเต็มที่ได้ นั่นหมายถึงว่าเราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยครับ
ค่ะ ทีนี้ข้อคำถามที่สองนะคะ คือทำอะไรบ้างที่ฝึกงาน
ที่ฝึกงานเนี่ย เอ่อ วันแรก คือ งานแรกของตั้งแต่แรกเนี่ย คือ แปลข่าว
อือฮึ
แปลข่าว เอ่อ ข่าวต่างประเทศนะครับ ก็ พองานต่อมาเนี่ย พอเดินต่อมาก็ได้ทำเรื่อง เอ่อ เริ่ม เริ่มได้ลง คือตั้งแต่เดือนแรกเนี่ย ผมก็ได้ลง มีผลงานลงของเวแล้ว คือใน section live คือเป็นข่าวต่างประเทศ ตรงนั้นก็คือพี่เขาจะหาข่าวมาให้เราแปล พอเข้าสู่เดือนที่สองก็จะเป็นคอลัมน์ ห้า คิว ก็คือ ได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจเรื่องรถคันแรก
อือฮึ
พอเข้าสู่เดือนที่สามก็ทำ Face of Entertainment ก็คือสัมภาษณ์ใบเตยอาสยาม
ค่ะ
ครับผม พอเดือนที่สี่เดือนล่าสุดที่ผมเพิ่งทำเสร็จไปเนี่ย ก็คือ Subway เรื่องเกี่ยวกับรถการบ้าน
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ สิ่งที่ได้จากการฝึกงานสิ่งที่เรียนรู้จากการฝึกงานครั้งนี้คืออะไรบ้างคะ
ก็ อย่างแรกคือสมมติแปลข่าวเนี่ย
ค่ะ
ก็ ตอนแรกเราคิดว่ามันมันง่ายคือ คนที่พอมีพื้นฐานภาษาอังกฤษบ้างเนี่ยก็ ก็เวลาอ่านข่าวภาษาอังกฤษก็คงจะรู้ว่า อ่านคือ พูดง่ายว่าเก็ตอะ ว่าเออข่าวนี้มันบอกอะไรแต่ว่าเวลามาทำเนี่ยมัน เราต้องแปลสามขั้นคืออย่างที่บอกก็คือ อันดับหนึ่งเรารู้เรื่องอันดับสองแปลเป็นภาษาคนอันดับสามแปลเป็นภาษาข่าว
ค่ะ
ครับผมแล้วสมมุติเอ่อเรื่อง ห้า คิว เนี่ย ผมก็จะได้ฝึกเรื่องการหาข้อมูลคือผม ดูข้อมูลเกี่ยวกับรถคันแรกเยอะมากคือแบบ
ค่ะ
ต้องรู้ทุกอย่าง
คือสนใจเองอยู่แล้วปะคะหรือว่าไปตามศึกษาเพราะว่าต้องทำคอลัมน์
ต้องฟัง ก็ สนใจอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือมันก็ คือเวลาจะทำคอลัมน์ เนี่ยมันต้องมาจาก หมายถึงว่าเลือกประเด็นมาสักประเด็นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือต้องมาจากที่เราสนใจก่อนในอันดับแรก
ค่ะ
เอ่อเราก็สนใจเรื่องนี้เราก็ไปเสนอพี่เขา พี่เขาก็โอเค แล้วก็ลองหาคนสิเราก็เลือกคนนี้พี่เขาก็หาเบอร์ติดต่อให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
อ่าทีนี้สิ่งที่ภาควิชาควรปรับปรุง
เสียงวิชาวิชาปรับปรุงก็ ผมไม่อยากให้เรายึดติดกับ ว่า คือผมเข้าใจแหละว่าเราต้องเรียนเกี่ยวกับที่เป็นหนังสือเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ว่าผมอยากให้เราเรียนรู้สิ่งพิมพ์อย่างอื่นบ้าง แบบที่ รุ่นน้องชอบมาบ่นว่า พูดตรงๆเลยว่าเราเรียนกัน ซ้ำ คือในมุมอาจารย์อาจจะคิดว่าเราไม่แน่น
ค่ะ
เรื่องนี้ก็คือซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น แต่ว่าในมุมของผู้เรียนเนี่ย มัน เอ่อมัน มันพูดตรงว่าเบื่อ
ค่ะ
บางทีผมก็เข้าใจทั้งทั้งคน ทั้งมุมที่เป็นคนเรียนทั้งคนสอนนะฮะ แต่ว่า คือถ้าเราได้เรียนรู้สิ่งพิมพ์แบบอื่นนิตยสารวารสารหรือ เอ่ออะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นความรู้ติดตัวให้เด็ก แล้วก็ คนสอนก็ คือหมายถึงว่าเอาสิ่งใหม่ๆมาสอน
คือควรจะหลากหลายขึ้น
อ่าใช่
อ่าทีนี้สิ่งที่อยากแนะนำรุ่นน้องที่อยากถ้าเกิดสมมติเขาอยากมาฝึกงานนิตยสารหรือว่าวารสารมีอะไรบ้างคะ
เอ่ออย่างแรกคือ ต้องเป็นคนที่ชอบดูข่าว เป็นเป็นนิสัยอยู่แล้วนะ
ค่ะ
คือ คือหมายถึงว่า ดูได้โดยไม่ต้องบังคับอ่ะ
อืม
คือเหมือนกับหนังสือนั่นแหละผมพูดในในในส่วนหนังสือไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าทำนิตยสารเป็นหลัก ได้ทำอย่างเดียวคือบุหรี่นี
<laughs> ทำอะไรบ้างคะ
ก็ แบกครับใช้แรงงานครับ
<laughs> ค่ะงานถนัดนะ
ว่ากันตรงๆครับ
ค่ะ
เกิดมาเพื่อใช้แรงงาน
ต่อค่ะ
อ่าแล้วก็ สมมุติแบบ แบบผมเนี่ยเวลากินข้าวทุกครั้งเนี่ย ก็จะหยิบหนังสือพิมพ์อ่านไปกินไปเลย
อือฮึ
เวลากลับบ้านมาก็เปิดข่าวอย่างแรกคือ ผมไม่รู้ผมบ้าข่าวหรือเปล่านะแต่ว่า เออผมก็ชอบอ่านมันอะ
อืม
คือ พื้นฐานนิตยสารคือเราต้อง รู้ข่าวเยอะ
อืม
อย่างเงี้ยครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อในแง่ของ การ สมมุติที่อื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าที่เวเนี่ย การวางตัวการมารยาทสำคัญมาก
ค่ะ อืมอืม
มากจริงๆ
ค่ะ
คือ
เช่นอะไรบ้างคะ
การคุยโทรศัพท์การ การ การยืนการเดินทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าเราจะเป็น เอ่อ liberal เสรีนิยมยังไงก็ตามแต่ว่า
ค่ะ
มารยาทในการเข้าสังคมเนี่ยที่นี่แบบ
อืม
ถือว่าเข้มมากเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเรา กระดิกตัวไม่ได้นะแต่หมายถึงว่า ให้เรา เป็นผู้เป็นคนอ่ะเข้าเข้ากับคนอื่นได้ อย่างสะดวกใจ ไม่เกะกะละลานใคร
ค่ะทีนี้คำถามสุดท้ายนะคะสำคัญมากคืออนาคตต่อจากนี้นี่วางแผนทำอะไรบ้างคะ
มันเกี่ยวฝึกงานไหมเนี่ยเกี่ยวกับรายงานฝึกงานนะ
บอกบอกสิ <laughs> อยากรู้เอ็มขิมตอบเยอะนะ
อ๋อผมก็จะไป อย่างที่บอกว่าถ้าทุกคนเห็นเนี่ยคือ ผมไปอยู่ดอยแล้ว
ทำอะไร
ไปทำธุรกิจโทรคมนาคมครับ
ประมูลสามจีเหรอคะ
เอ่อเกี่ยวกับ สามจี ครับแต่ไม่ไม่ใช่ครับ
อือฮึ
ก็ ไปเป็นไปตามทาง จรจัดจรจัดของผู้ชายแมวถ่านคนหนึ่ง
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ ไม่ ผมคิดว่าตัวเองเอาดีทาง ทางนี้ไม่ได้อาจจะไม่ไม่ดีนะก็เลยคิดว่า
อืม
ไปตามทางที่เราพอจะทำมาหากิน เลี้ยงพ่อแม่
อืม
หาเมียสักคน มีลูกสักขโยง
<laughs>
ก็ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย
เราชื่นชมคุณนะ
เราก็ ไม่มีน่าจะไปสอนใครหรอก
อ่ะทีนี้
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องบ้างคะ
ก็ ถามว่าอยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องก็ ถ้านึกถึงตัวเองสิ่งที่ลำบากที่สุดของการเรียนวิชาบรรณาธิการเนี่ยคือการเขียนบันทึก
เพราะขี้เกียจ
เพราะขี้เกียจแต่ว่าถามว่าสำหรับผมเนี่ย ไม่ใช่ขี้เกียจเนี่ยเพราะว่าไม่มีอะไรจะเขียนนะ
ค่ะ
คือผม ผมใช้เทคนิคนึงคือ อย่างที่บอกว่าผมชอบดูข่าว พอชอบดูข่าวเนี่ยสมมุติข่าวฆ่าข่มขืนเนี่ย
อืม
เราเขียนไปได้เลยว่าเรารู้สึกยังไงข่าวนี้
ค่ะ
แล้วเรา เออเราอยากจะแก้ไขไงคือ ข่าวมันมันช่วยมันช่วยมันช่วยได้มาก
ใช้เทคนิคเดียวกันเลย
ใช่คือ คือไม่ต้องไปกลัวครับว่าไม่มีอะไรเขียน
อืม
คือ เราขี้เกียจเขียน นี่แหละไอเนี่ยคือปัญหาหลักมากกว่า
อืม
คือก็ใช้เทคนิคผมไป ดูข่าวซะ
ค่ะ
แล้วชีวิตจะดีขึ้น ในการเขียนบันทึกมากๆ
มีอีกไหม ที่ที่จะฝากรุ่นน้องมีอีกไหม อะไรที่อยาก
ฝากรุ่นน้องเหรอ
บอกมันนั่นหมายถึงว่าฝากว่าสิ่งที่ควรจะเรียนรู้เพิ่มสิ่งที่ควรจะปฏิบัติตนต่อไปในชีวิตมหาวิทยาลัยหรือว่าชีวิตการฝึกงานหรือว่าสิ่งที่พี่ก๊อฟได้เรียนรู้จากการฝึกงานตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ผมความจริงอ่ะ
อืม
เอ่อเท่าที่คุยกับคนที่ทำนิตยสารหนังสือจริง คนทำหนังสือก็ได้ คือเรื่องปรูฟ เรื่องปรูฟนี่เราเรียนเรียนน้อยมาก
อืมอืมอืม ค่ะ
จริงๆคือ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าคือถ้าคุณไป ต้องการจะเข้าสายหนังสือ เรียนเออคือ ใช้หนังสือหาเลี้ยงชีพอ่ะ การปรูฟเนี่ยคือเป็นบันไดก้าวแรกเลยคือคุณคุณไม่สามารถจะเป็นคอลัมนิสต์ได้ทันทีนะหมายถึงว่าคุณ
ค่ะ
คือถ้า โอกาสดีหน่อยคุณอาจจะได้ งานเขียนพิมพ์ออกมาสักเรื่องแต่ว่า ถ้าไม่ใช่คน ที่มีพรสวรรค์ขนาดนั้นอ่ะคือการปรูฟเนี่ยคือเป็น เป็นก้าวแรกจริงๆที่สำคัญมากมากจริงๆคือ
ค่ะ
เรื่องนี้โทรไปถามคุณธิดาได้ครับ ตอนนี้ก็ กินแกบแดกลมไปแล้ว
ค่ะ
ครับก็แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือถ้าจะให้ดีมากคือเรื่อง เอ่อการจัดหน้า
อืมอืมใช้โปรแกรม e-sign
พวกเรื่อง InDesign พวกนี้ครับคือ ถ้าจะให้ดีก็คือควรจะเรียนรู้ไว้ เป็น เป็น ทักษะติดตัวที่ ผมคิดว่า คือสมมุติคุณตรวจตรวจ เอ่อตรวจคำผิดได้โอเคเป็น
ค่ะ
พื้นฐานละถ้าคุณมีตัวนี้ คือ คุณค่อนข้างจะเจนจับรอบรอบตัวแล้วในวงการเนี่ยคือหมายถึงว่า
อืม
ทำได้สองอย่างเนี่ย มันก็ยิ่งดี คือ เวลาไปสมัครงานที่ไหน มันก็จะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่น
ค่ะ
มันควรจะได้เรียนครับหมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องทำกราฟิก ยากๆคือจัดหน้า จัดเล่มอะไรให้มันดูเรียบร้อยแค่นั้นมันก็ พื้นฐานมันก็มีเราก็ไปต่ออย่างอื่นได้
คือเป็นทักษะที่แนะให้น้องลองเรียนรู้ดู
ครับผมยังรู้สึกเสียใจเลยว่าเออเราน่าจะ คืออาจารย์ก็เคยสอนแหละแต่ว่าเราน่าจะ เออสนใจมากกว่านี้ตอนนั้นแต่พอมาทำงานจริงอ่ะเออมันมันสำคัญจริงๆ
อืม
ครับผม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ทำงานต่อที่ที่ฝึกงานใช่ไหมคะก็เลยเป็นเรื่องต้องเรียนรู้เพื่อจะได้สมัครงานง่ายขึ้นได้มีตำแหน่งง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ คืออีกอย่างนึงก็คือ พวกกิจกรรม อยากให้ ทำพวก แบบวรรณศิลป์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะค่ะ
ติดต่อพี่โด่งคือหมายถึงว่า คือถ้าเรามี ได้เขียนงานเขียนอะไรหมายถึงว่าทำของตัวเองอ่ะ มันก็จะมี ประวัติ ติดตัวไปคือถึงมันจะไม่ดังแต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำอย่างเงี้ย
เป็น เป็นพอร์ต
มันเป็นพอร์ตอย่างหนึ่งของเราได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
พูดถึงอ่ะคือ เราอยากเขียนอะไรเรา อยากทำอะไรอ่ะคือ อย่างน้อยว่าโชคดีว่าโชคดีที่เรามีพี่โด่ง
ไม่เหรอ
คือ อย่างน้อยว่าคุณก็ มีพื้นที่ลงอ่ะวรรณศิลป์อ่ะ คือไม่ใช่ว่า คุณอยู่มหาลัยอื่นอยู่ที่อื่นนี่คุณอยากจะเขียนอะไรไม่มีใครรับพิมพ์นะเว้ย
อื
แต่ที่นี่คือแบบเรามี
ม
Sakrapee Rinsan เงี้ย
อืม <laughs> ค่ะ
ถือว่าโชคดี
ขอบคุณ
โอเคครับก็ สุดท้ายครับคือที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ไม่ได้หมายความว่าภาควิชาไม่ดีหรือว่าอะไรไม่ดีครับคือ พี่ที่เวจะสอนตลอดว่า อะไรดีเราก็รับไปอะไรไม่ดีเราก็รับไป แล้วก็แล้วก็คิดเอาเองว่า มันดีไม่ดี เราก็ไปปรับใช้ในชีวิต แต่ไม่ได้หมายถึงว่า ภาควิชาไม่ดีคือหมายถึงว่าเราอาจจะยังใหม่ภาคภาควิชาที่ ใหม่สำหรับทั้งตัวผู้สอนทั้งตัวนักเรียน แต่ว่าเราก็ผมก็ คิดว่าตัวเองติเพื่อก่อนะ คือ อยากให้ มันดีขึ้นน่ะคือผมมองตรงว่าเป็นวิชาหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมเยอะมาก ให้ผมเป็นผู้คนเป็นเกียรติเป็นศรี แก่วงตระกูล ไม่เกี่ยวเลย
<laughs>
เอ่อ ผมก็เคารพอาจารย์ทุกคนนะ คือแม้แต่วิชาอื่นๆที่ผมอาจจะเรียนไม่ได้ดี วิชานี้ก็อาจจะไม่ดีแต่ว่า หมายถึงว่า ผมก็เคารพทุกคน ผมไม่เคย สมมติวิชาวิจัยอย่างเงี้ยถึงผมจะเรียนไม่เอาฐานยังไงหรือว่าไม่ เรียนไม่เก่งยังไง หรือว่าอาจารย์จะไม่ชอบผมหรือว่ายังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมก็ไม่เคยมีสักครั้งที่ จะเกลียดอาจารย์อารมณ์หมั่นไส้ผมว่ามันมีทุกคนแน่นอนแต่ว่า ถ้าให้ผมเกลียดนี่คือผมไม่เคยเกลียดอาจารย์คนไหนเลยผมเคารพทุกคนนะถึงแม้ว่า วิธีการสอนหรือว่าหัวสมองผมมันอาจจะไม่ ไม่ไปกับวิชานั้น หรือว่าสันดานผมมันอาจจะไม่ดีเอง ก็ช่างมัน ผมว่าเคารพทุกคนอาจารย์ทุกคน เสมอ ครับแล้วก็สำหรับรุ่นน้องทุกคน พี่ไม่ได้หยิ่งนะ <laughs> พี่เข้าสังคมไม่เก่งจริง ก็ ขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยคือ ความจริงพี่ตบหัวเล่นหัวได้เลยแต่ว่าแค่ว่า เข้าไปหาทุกคนไม่เก่งจริง ก็ แต่ละคนก็ ถึงตอนนี้มันก็คงต้องแยกย้ายกันไปทำงาน หา หาเงินเลี้ยงตัวเองตั้ง ตั้งตัว มีลูกมีผัวกันก็ว่าไป เราก็ เอ่อ ชีวิตในมหาลัยเนี่ย เอ่อฝากถึงรุ่นน้องกันชีวิตในมหาลัยเนี่ยอย่าไปคืออาจจะพูดเหมือนกับผู้ใหญ่หลายคนที่ผ่านมาแล้วนะคือ ถ้าย้อนกลับไปได้ คือหมายถึงว่าตอนเรียนอ่ะ บอกได้เลยว่าคุณสบายสุดๆแล้วจริงๆคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะ เอ่อถึงงานมันจะหนักหน่อยแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะเก็บเอาไว้ คือมันมันไม่ถึงกับตายหรอกครับถ้าคุณทำงานแล้วคุณตกงานเนี่ย หรือว่าเจ้านายคุณ ไม่ ไม่รักไม่ชอบหรือว่าเออยังไงเนี่ย พวกนั้นน่าเครียดกว่าเยอะจริงๆ ผม ออกมาทำงาน ขายโทรศัพท์ก่อนปีนึงเนี่ยผมรู้อะไรเยอะมากเลยคือ คุณเรียนเนี่ยคุณสบายที่สุดแล้วคือ ไม่ต้องถึงกับตั้งใจเรียนหรอกแต่ว่าใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยให้คุ้มก็พอ ไม่ใช่ เรียนอย่างเดียวหรือว่าไม่ใช่ทำกิจกรรมอย่างเดียวคือ balance เนี่ยนะคือทำอะไรก็ ทำให้มัน หลากหลายไว้ เป็นประสบการณ์ชีวิต ผมพูดมากไม่ได้หรอกนะเพราะว่าก็ไม่ใช่คนทำกิจกรรมเยอะหรือว่าเรียนดีอะไร ก็ อยากฝากไว้ครับเพราะว่า เวลา คุณออกไปสมัครงานหรือว่าทำอะไรเนี่ย อืม ชีวิตหรือว่ากิจกรรมการเรียนในมหาลัยเนี่ยมันเป็นพอร์ตให้คุณได้ให้ให้น้องๆได้
อืม
ครับผม ก็ ฝากแค่นี้ครับ ส่วนผมตัวผมเองผมก็ จะต้อง กลับเข้าไปสู่วังวนต้องทำมาหากินละ ไม่ได้ละเดี๋ยว ไม่มีอะไรจะกิน เอ่อ จะได้ผอมๆบ้าง อ้วนเหลือเกินช่วงนี้ กินดีอยู่ดี ครับผมก็ โดย ผมพูดทุกอย่างด้วยมุทิตาจิตหรือว่าอะไรผมก็ไม่แม่นมาลีเหมือนกัน คือหมายถึงว่า ก็อยาก ฝากไว้ว่าถือว่าเป็นบทเรียนของ ของกำพลพกนนท์แล้วกันที่ เอาไว้บอกว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมได้เจอมา คือถ้าคุณคิดว่าไม่ดีคุณก็ ไม่ต้องไปจำแล้วสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ครับผมก็ อยากฝากไว้เท่านี้แหละครับ ก็ขอกราบลาอาจารย์ทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคน ก็ขอบคุณตลอดห้าปี นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอตัวไปทำมาหากินกันนะครับ